ใน อี พี ที่สาม อาจารย์จะพาทุกท่านมาชมอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดครับ นั่นคือการทำแซกี แซกีเป็นวิชาฮวงจุ้ยแขนงหนึ่งที่มีมามากกว่าหลายพันปี เป็นวิชาชั้นสูงที่ส่วนใหญ่ใช้ในราชสำนักของจีน หรือบุคคลชั้นสูง หรือระดับมหาเศรษฐี การทำแซกีจะนำสิ่งดีๆที่เป็นตัวแทนของเจ้าของชะตา การนำผ้าเปื้อนเหงื่อเปรียบเสมือนเลือด เส้นผม เล็บมือ น้ำลาย และแผ่นดวงชะตาใส่ลงไปใต้หลุมที่อยู่ใต้เต่านั้นเปรียบเสมือนการ เสริมดวงชะตาให้กับท่าน ในชีวิตคนหนึ่งชีวิตจะประกอบด้วยฟ้า คน ดิน ฟ้านั่นหมายถึงช่วงเวลาที่ฟ้ากำหนดให้เราเกิดมา เราไม่สามารถย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงได้ คนคืออุปนิสัยของแต่ละคนที่มีลักษณะที่แตกต่างกันสามารถปรับเปลี่ยนแปลงได้ ส่วนสุดท้ายคือดิน ดินนั่นหมายถึงฮวงจุ้ย ตำแหน่งการปรับเปลี่ยนทิศทาง ซึ่งมีการแยกย่อยออกจากตำแหน่งแต่ละส่วนต่างกัน ฮวงจุ้ยคือการปรับเปลี่ยนบ้านสำหรับที่อยู่อาศัย หรือการสร้างสุสานสำหรับคนที่ไม่อยู่แล้วให้กับตระกูลเพื่อเสริมสร้างให้ลูกหลาน และสุดท้ายการทำแซกีเพื่อเสริมดวงชะตาให้กับตัวคุณ บ้านเมื่อมีการปรับฮวงจุ้ยเจ้าของบ้านจะต้องเป็นคนที่อยู่ที่บ้าน พลังจึงจะเกิดนั่นหมายถึง ดี เอ็น เอ ที่เราปรับไปนั้นจะเกิดได้ต่อเมื่อเจ้าของบ้านที่เราปรับได้อยู่บ้านเป็นประจำถึงจะส่งผล สุสานเช่นเดียวกันกับบ้าน เราจะต้องมี ดี เอ็น เอ ในส่วนของเราที่อยู่ด้วยทำให้มีพลังส่งคุ้มครองถึงลูกถึงหลานถึงตระกูล แต่การทำแซกีเป็นการส่งเสริมในส่วนตัวของแต่ละบุคคล ประโยชน์ของการทำแซกีคือให้มีอายุยืนยาว ให้มีสุขภาพจิตที่แข็งแรง พร้อมกับปรับเปลี่ยนดวงชะตาให้มีความโชคดีทำกิจใดมีแต่ความสำเร็จ ตำแหน่งลาภยศมีคนเกื้อหนุนค้ำจุน ทั้งหน้าที่การงานก้าวหน้า อีกทั้งเป็นผู้สืบทอดตระกูล บุตรหลานมีความเจริญรุ่งเรือง เพิ่มเสน่ห์และสง่าราศีให้กับตัวท่านเอง เพื่อเป็นที่รักใคร่ของคนและผู้ที่ได้พบเห็นรวมทั้งคู่ครองความรัก พร้อมสั่งสมพลังบวก เป็นคนที่มีคุณธรรมย่อมมีโชคดี มีลาภและมีความเจริญรุ่งเรืองสำหรับท่านที่ทำแซกี เต่ามังกรในภาษาจีนเรียกว่าหลงกุย ตามตำนานเต่ามังกรเป็นหนึ่งในบุตรทั้งเก้าของพญามังกร มีส่วนหัวเป็นมังกรในขณะที่ร่างกายเป็นเต่า เต่ามังกรเป็นสัตว์เทพที่มีความเป็นสิริมงคล เป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจ สุขภาพดี และอายุยืนยาว เต่ามังกรจึงได้รับการศรัทธาอย่างสูงจากจักรพรรดิในสมัยโบราณ ในศาสตร์ฮวงจุ้ยของจีน แซกีเต่ามังกรจะช่วยป้องกันและคุ้มภัยจากสิ่งชั่วร้าย มีแต่คนให้ความช่วยเหลือค้ำจุนและเป็นที่รักใคร่ของผู้คนนะครับ การทำแซกีในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ ถือว่าเป็นเคล็ดลับแห่งความสำเร็จที่ทำให้ท่านทำกิจสิ่งใดมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองครับ สถานที่ที่ดีมีพลังงานที่ดี และมีอาจารย์ที่มีความสามารถประสบการณ์ในการทำพิธีแซกีเสริมดวงชะตาให้กับคนเป็น ยิ่งส่งผลทำให้มีความสำเร็จในทุกๆก้าวที่คุณทำครับ ภาชนะที่ใส่สำหรับการทำแซกีของแต่ละคนจะเป็นภาชนะที่เป็นชนิดเดียวกัน แตกต่างตรงที่มุมองศาและดวงชะตาของท่านต่างหากครับ ที่จะต้องบรรจุลงไปที่มีความแตกต่างกัน ความสำเร็จจะเกิดเช่นเดียวกันครับ ขอขอบคุณเจ้าของสถานที่ที่อนุญาตให้อาจารย์เข้ามาถ่ายทำพร้อมทีมงาน การเสริมดวงชะตาแบบบุคคลมีอยู่ในประเทศไทยแล้วครับ เคล็ดลับแห่งความสำเร็จอยู่ที่นี่แล้วครับ หากท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางอาจารย์ หรือจะเข้ามาที่โครงการนี้ได้โดยตรงนะครับ คลิปหน้าจะไปไหนติดตามครับ สวัสดีครับ